เจ็ดข้อดีสี่ข้อเสียของการลอกกาบอ้อยมันมีอะไรบ้างครับเพื่อนๆข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อเราลอกกาบอ้อยครับ จะเพิ่ม ปุ๋ยอินทรีย์ในดินก็คือใบอ้อยเมื่อย่อยสลายแล้วครับจะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ครับเราจะเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ไร่ละประมาณ หนึ่งถึงสอง ตันครับเพื่อนๆและข้อที่สองจะเพิ่มสิ่งมีชีวิตมากมายไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ชนิดที่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนนะคะ จุลินทรีย์กลุ่มนี้มันจะมีประโยชน์ก็คือช่วยนะครับ พรวนดินให้เราทำให้ ดินของเรานะครับมันโปร่งร่วนซุยนะฮะแล้วก็คลุมดินให้เราดินเราจะมีความชื้นตลอดนะฮะแล้วเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อดินมีอินทรีย์วัตถุครับเพื่อนๆปีถัดไปนะครับปีถัดไปเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถที่จะลดปุ๋ยลงได้ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เคยใช้ร้อยกิโลกรัมต่อไร่ เราจะกลับมาเป็นใช้แค่ห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่เคยใช้ห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่มันจะลดลงมาเหลือยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะฮะบางคนนะครับดินดีแล้วแทบที่จะไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ยเลยนะฮะ ข้อดีข้อที่สามนะครับการลอกกาบอ้อยเนี่ยก็คือ เขาจะช่วยครับกำจัดวัชพืชคลุมดินให้เรา หญ้าจะไม่เกิดถ้ามีใบอ้อยคลุมไว้นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องได้เปลืองยาฆ่าหญ้าครับในการฉีดวัชพืชเลยเพราะว่าใบอ้อยมันคุมไว้หมดแล้วครับเมื่อใบอ้อยคุมหญ้าเกิดไม่ได้ครับเพื่อนๆใบอ้อยอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับถึงจะสลายนะฮะถึงจะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนครับไม่อยากจะมีต้นทุนในการอาฉีดยาฆ่าหญ้าครับเก็บใบอ้อยไว้เก็บใบอ้อยไว้ครับรับรองว่า เพื่อนๆแทบที่จะไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลย เราเข้าไร่เราถ้าทำแค่สิบไร่ยี่สิบไร่ครับจอบด้ามเดียวตอนเช้าตอนเย็นครับอ่ามันจะเกิดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดแล้วก็เอาจอบขูดเอามันก็จบแล้วนะครับสำหรับการกำจัดอ่าหญ้านั่นคือข้อดีข้อที่สามนะครับ และข้อดีข้อที่สี่นะฮะของการลอกกาบอ้อยก็คือ ถ้าลอกถูกจังหวะถูกเวลานะ อ้อยจะลำใหญ่ขึ้น แล้วก็ ค่าน้ำตาลค่าความหวานครับเพื่อนๆเพิ่มขึ้นแน่นอนนะฮะค่า ซี ซี เอส พูดง่ายๆนะฮะเพราะว่าแสงแดดครับเขาส่องลงมา ถูกลำอ้อยจะเกิดการสังเคราะห์แสงสร้างแป้งสร้างน้ำตาลให้กับอ้อยเพราะฉะนั้นอ้อยที่โดนแสงแดดครับ จะหวานมากกว่าเดิมข้อที่ห้าครับ ลดการระบาดของโรคราและก็แมลง เพราะว่า พื้น ในไร่อ้อยของเราที่ลอกกาบนะครับสามารถเดิน ทะลุตั้งแต่ท้ายแปลงถึงหัวแปลงเลยเพราะว่ามันจะโปร่งไปหมดเลยนะฮะ ปกติถ้ามีกาบอ้อยใช่ไหมครับพวกโรคแมลงเนี่ยมันจะอยู่ตามซอกของกาบอ้อยนะครับเพื่อเป็นที่วางไข่เป็นที่ขยายพันธุ์ของเขาแต่ถ้าหากว่าเราลอกกาบอ้อยครับ มันไม่มีพื้นที่ให้เขาอาศัยครับ ทำให้ไม่มีการวางไข่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันถึงจะลดโรคและแมลงลงได้นะครับการลอกกาบอ้อยนะครับ และข้อดีข้อที่หกนั่นก็คือครับ ป้องกันอ้อยล้มครับเพื่อนๆมันป้องกันได้ยังไง หลายๆคนอาจสงสัยใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราไม่ลอกกาบอ้อยนะฮะ พื้นที่ของเราเนี่ยมันจะหนาเต็มไปหมดเลยด้วยใบอ้อย เมื่อตอนหน้าหนาวนะครับตอนเราจะตัดเนี่ยหมอกลงเยอะมากหรือฝนตกลงมาเนี่ยครับใบอ้อยครับจะเก็บความชื้นไว้มากเลยเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็เมื่อลมพัดมาครับ มันจะเป็นเหมือนกับตัวต้านลมเป็นกำแพงต้านลมนะครับเมื่อกำแพงต้านลมใช่ไหมครับลมพัดไปไม่ได้มันก็พาลำอ้อยครับล้มไปหมด แต่ถ้าหากว่าเราลอกกาบอ้อยเนี่ยมันโปร่งหมดเลยหมดเลยนะครับเข้าไปในสวนเนี่ยมันจะโปร่งทั้งหมดเลยเราสามารถมองทะลุไปตรงไหนก็ได้เมื่อลมพัดมาครับมันก็จะผ่านไปผ่านไปผ่านไปครูแม็กลอกมาพื้นที่ที่ครูแม็กนะครับอ่าลอกเนี่ยมันจะไม่ล้มเลยอ้อยครูแม็กสูงมากครับประมาณสี่เมตรเลยทีเดียว เมื่อเราลอกเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในดินครับย่อยสลายไปหมดเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเผา เมื่อเราไม่เผาครับ มันก็ ไม่เป็นสาเหตุนะครับทำให้เขาเรียกว่าอะไรง่ายๆก็คือลดโลกมันร้อนนั่นเองนะฮะโลกมันก็จะเย็นขึ้นนะครับ เพราะว่าการเผาใบอ้อยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โลกร้อนข้อที่เจ็ดนะฮะในข้อดีของการลอกกาบอ้อยก็คือ เพื่อนเพื่อนถ้าเราตัดขายเองนะไม่ได้ตัดเหมานะครับ จะสามารถตัดอ้อยได้เร็วกว่าเดิมถึงสี่เท่า ถ้าไม่ลอกกาบอ้อยครับเราตัดเองเนี่ยเอาไปขายเองเนี่ย คนคนหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งตันต่อหนึ่งวันครับเพื่อนๆต่อหนึ่งวัน แต่ครูแม็กทดลองแล้วลอกกาบอ้อยเวลาเราไปตัดนะครับ เราสามารถคนคนหนึ่งเนี่ย ต่อหนึ่งวันนะไม่ได้ขนไปขายนะครับก็คือตัดหนึ่งวันเนี่ยสามารถที่จะตัดได้สี่ถึงห้าตันต่อวันต่อหนึ่งคนเลยทีเดียวนะฮะเป็นไงครับ มันเพิ่มการตัดได้เร็วกว่าเดิมหรือเปล่าครับ สี่ประมาณสี่เท่าครับเพื่อนๆตัดง่ายมาก เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องได้ไปลอกกาบไงครับ เราตัดลำวาง ตัดลำวาง ตัดลำวางเลย ตัดง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำแค่สองคนผัวเมียก็สบายๆนะฮะก็คือ มันสามารถตัดได้เร็วมากคนหนึ่งตัดได้ถึงสี่ถึงห้าตันเลยทีเดียวต่อหนึ่งวันนะครับ วันต่อมาเราค่อยขนไปขายหรือว่าจะต้องการขายแค่ สองสาม ตันต่อวันครับอ่าเราก็สามารถทำแค่สองคนได้สบายๆครับ ก็คือประมาณสองชั่วโมงก็ได้แล้วหนึ่งตันนะฮะตัดง่ายๆแต่ถ้าหากว่าไม่ลอกกาบเราจะต้องมาเสียเวลาในการสางใบอ้อยอีกนะครับ กว่าจะตัดได้นะครับ มันก็ทำให้เสียเวลาไปอีกนั่นเองนะฮะนั่นคือเจ็ดข้อดีของการลอกกาบอ้อยนะฮะ